สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ นี้จะมาให้แนวทาง ดาวปกติกับดาว VIP นะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อุ้ย เดี๋ยว นะคะ ดาวของเรานะคะ รอบที่ผ่านมาก็ <laughs> จังไดหลายพี่น้อง ได้แต่น้อยได้ดาวเดียวนะคะ คือดาว VIP นั่นเองนะคะ อย่างนี้นะคะ มานะ มาเจาะ มาเน้นนะคะ เน้นอย่างนี้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ปกติก็คือหลุดนะจ๊ะ ปกติหลุดจ้า นะฮะ อันนี้ มา หวยมีเข้าไม่หลุดนะทุกคน เวลาเข้าก็เข้าเนาะ เวลาหลุดก็ ไม่มีใครสามารถบอกหวยได้ทุกๆวันนะพี่น้องเด้อ แต่หนูก็บอกถูกอยู่นะ อันนี้หนูจะ อะไรดี หนูจะวินตามตัวให้นะ เดี๋ยวนะ หนูหาโพยก่อน โพยเราเยอะมาก ฮะ มา วันนี้นะจ๊ะ วันนี้มีตัวเลขอยู่3ตัวนะคะ เดี๋ยวหนูเจาะตามตัวให้เลยนะ เดี๋ยวหนูเจาะตามตัวให้เลย มาคือมาทุกคน ตามปกตินะคะ เนี่ยมันมีตัวเลขเท่านี้เองทุกคน มีตัวเลขอยู่แค่3ตัวนะคะ เดี๋ยวหนูจะวินให้ เอ้ย หนูจะเจาะตามตัวให้นะคะ พูดถึงคำว่าหวยไม่มีอะไรแน่นอนทุกคน เจาะ1 1 0 1 4 1 7 นะคะ 2 1 2 5 2 8 นะคะ 3 2 3 6 3 6 3 9 นะคะ แล้วเราต้องวินนะนี่นะทุกคน วิน 05 นะคะ จบเลย ได้ใช่ไหม ถูกต้อง ประมาณนี้แหละทุกคน นะคะ แล้วก็เด่นนะคะ เด่น พรุ่งนี้เด่นที่ 2กับ5นั่นเองนะคะ วินไหม หนูว่าที่จริงอ่ะเลขหนูอาจจะมีอยู่5ตัวนะทุกคนวินได้นะคะ1 2 3แล้วก็0 5ตัววินกันเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะทุกคนแต่จะใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันมากๆนะคะเหลื่อมล้ำกันนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะคะที่เราเจาะจำตัวกับอันนี้
โดนอาจารย์เตี้ยหลอกแดกเยอะแล้วครับ
นะคะ ค่ะกลับก่อนค่ะเดี๋ยวกลับ
ไม่ครับไม่ครับไม่เคยถูกเลยครับ
นะคะประมาณนี้นะทุกคนนะ คือ ตัววินก็ใกล้เคียงกับอันนี้แหละแต่ว่าหนูวินให้หนูให้วินเผื่อใครวิน3ตัวเนาะ
อยากให้มันมาเหมือนกันแหละ
อือฮะ แค่นี้เอง เด่น2ใช่ไหม2ก็2 5 2 8 2ก็2 1 2 5 2 8 5 5 5 1 5 4 5 8 5 1มีแล้วขาด54กับ58แค่นั้นเองนะคะถ้าตัวเด่นนะทุกคน ประมาณนั้นนะดาวนะคะอ่ะ ใครชอบตามนะคะใครไม่ชอบผ่านนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะรวยๆปังๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ผมไม่ยอม